สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ ผมเอิร์ธกสบ้านน้ำนคร อ่า ผมขอมาต่อเนื่อง อันนี้เป็นการบันทึกรอบที่สามนะครับ ที่เป็นการต่อเนื่อง อ่าฮะ ก็คือก่อนหน้านี้นะ เกิดมีสายเข้าแล้วก็ สองสายซึ่งเป็นสายที่ผมไม่ค่อยพึงประสงค์ที่จะรับในตอนนี้นะครับ อ่า เป็นเกี่ยวกับ อ่า ทั้ง call center ทั้ง อ่า ลูกหนี้นะครับผม ที่ว่าผมทำการฟ้องร้อง ไปแล้วนะครับ ฟ้องร้องไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้คือเรื่องอยู่ที่ศาลแล้วนะ อ่า คราวนี้ผมมาขอพูด เรื่องต่อนะครับ เกี่ยวกับว่า อ่า ที่เขาใช้เงินฟุ่มเฟือย นะ ใช้เงินฟุ่มเฟือย แล้วก็ ไม่ยอมชดใช้หนี้สิน นะครับ จนที่ว่า อ่า หลายๆเจ้าก็คือถอนไป คล้ายๆถอน ถอน ไม่ได้เงินคืนนะพูดง่ายๆ แล้วก็ไม่ติดตามแล้วก็มี ซึ่งมันไม่ใช่ผมนะครับ มันไม่ใช่ผม แล้วเงินที่ได้กลับมาเนี่ย ที่ อ่า ที่ผมได้คืนกลับมานะ ผมก็จะเอาไปทำบุญ แล้วผมก็เขียนรายละเอียดให้เขาหมด แต่เขาเหมือนกับว่าไม่ยอมที่จะอ่านนะ หรือ อาจจะมีทะแนะนะครับ แนะนำว่า ไม่ต้องไปทำแรงสิ้นอยู่นิ่งๆเฉยๆ ตามไม่ได้ นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย ผมมีข้อมูลในเชิงลึกไง นะ ในเชิงลึกเลย คือผมรู้หมด ทั้งที่อยู่ บ้านเขา บ้านแม่เขา จะอยู่จังหวัดปทุม จังหวัดไหนก็ตาม ญาติเขากี่คนนะครับ statement การ statement เลยนะ ว่าการเงินเขายังไง หมุนเวียนยังไง มีเงินในบัญชีเท่าไหร่ นะครับ ผมมีข้อมูลเขาเชิงลึกทั้งหมด นะ แล้วก็ได้ข้อมูลจาก อ่า เพื่อน น้อง ทางฝั่งน้องของเพื่อนนะครับ ซึ่งอยู่บ้าน อยู่คนละคนละบ้านเนี่ยแหละ นะ ให้ข้อมูลว่ายังเข้าไป พูดคุยกับเขาไป อ่า คล้ายๆมีความสัมพันธ์ อ่า ฉันเพื่อน ฉันพี่น้อง ฉันหญิงชายนะ อืม ผมก็ไม่ขอเอ่ยในเรื่องที่ตรงนี้นะ อ่า เพราะว่าผมไม่ทำให้น้องๆที่ให้ข้อมูลผมลำบากใจนะครับ แต่ อดีตเพื่อนเขาคงรู้แล้วแหละว่าผมพูดถึงใครนะ อืม แล้วก็เขาไม่สามารถที่จะหนีไปได้หรือน้องคนนี้อาจสามารถที่จะบังได้นะครับ ไม่สามารถบังได้ เพราะว่าเขา น้องเขารู้ว่าผมเป็นยังไงนะ ถ้าผมดี ผมดีมากเลยนะ กับเพื่อนกับพี่น้องนะครับ แต่ถ้าผมถูกกระทำนะ แล้วผมร้ายเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหลุดจากวงโคจรคำว่าเพื่อนของผม เป็นคนไม่รู้จักนะครับ จากคนไม่รู้จักเป็นศัตรูเมื่อไหร่เนี่ย คุณจงจำไว้เลยว่าผมมากัดไม่ปล่อย ผมกัดไม่ปล่อย เพราะถือว่าคุณทรยศ ทรยศนะครับ ทรยศคำว่าเพื่อนสำหรับผม ทรยศความไว้ใจที่ผมมีให้นะครับ ผมขอบอก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ หรือเพื่อนผมน้องๆ พี่ๆผมทุกคน หลายๆคนรู้จักผมนะครับ อ่า คราวนี้ครับ เมื่อวานถือว่าโชคดีแล้วกันนะ ที่ว่าผมไปที่ศาลไม่ได้ไปที่ศาลเมื่อวานศาลจังหวัดนนท์นะครับ ถือว่าเป็นโชคดีแล้วที่ว่าพอดีว่ามีอ่าทีมงาน เขาเข้าข่ายอาจจะอะไรอ่ะ เป็นผู้เป็นบุคคลเสี่ยงแล้วกัน เสี่ยงต่อโรคโควิด <coughs> เสี่ยงต่อโรคโควิด ก็เลยพอดีน้องน้องทนายเขาโทรมาว่าเขาไปไปก่อนแล้วไง ก็เลยอ่าไม่ได้ไป ก็เลยเป็นโชคดีของเขาและอ่าโชคดีอย่างหนึ่งของเขาก็คือ เขากล่าวอ้างว่าเขาได้ทำบุญให้พ่ออยู่ต่างจังหวัดนะ ซึ่งต่างจังหวัดก็ไม่ได้เกี่ยวนะครับ ว่าคุณจะไม่สามารถที่จะติดต่อหาผมได้ หรือติดต่อหาน้องทนายผมได้ผ่านทางโทรศัพท์ทำไมถึงติดต่อไม่ได้ล่ะครับเพราะคุณบล็อกผมไว้ไงครับนะครับ อ่า คราวนี้มาต่อครับ คราวนี้ผมให้โอกาสเขานะ ก็คือไม่เลยวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ไม่เลยวันที่ยี่สิบแปดต้องได้เงินก้อนคืนครับ เงินต้นนะเพื่อผมให้น้องทนายผมจัดการหมดเพราะว่าผมมอบอำนาจให้น้องทนายผมหมดแล้วนะครับ เกี่ยวกับคดีนี้นะ แล้วก็ถามว่าผมอ่ะมีข้อเงื่อนไขพิเศษนะ ตรงที่ว่าเขาเขาบอกไปบอกนะ เขาบอกกับผมอะในในในเฟซเลยบอกว่ามีมีบันทึกอยู่นะ ก็คือเขาได้ไปปรึกษากับผู้ใหญ่นะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าผู้ใหญ่ไหนนะ จะพูดตรงนี้เลยนะ ขอใช้ฟีลลิ่งนิดนึงนะครับ อ่า ผู้ใหญ่ในที่นี้อาจจะเป็นข้าราชการนะ อาจจะนะ หรือเป็นผู้ใหญ่ระดับสูงนะ สูงในบ้านเขาหรือในที่ว่าเหนือหัวเขาอะนะ หรืออาจจะเป็นใครต่างๆนานาที่เป็นทะแนะก็ได้ หรือทะแนะนะ อ่า ผมจะบอกงี้นะครับว่า อ่าเขาผมจะบอกงี้นะครับว่าเวลาทะแนะเนี่ยหรือใครๆต่างๆนานาเนี่ยเขาแนะนำคุณ ให้ประพฤติธรรมหรือชี้นำคุณ ในทางที่ว่าต่อต้านนะหรือ ในเรื่องที่ว่าผิดแล้วยังไม่ยอมรับเนี่ย นะ ผมจะบอกให้ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยคุณเกิด นะครับต้องคดีขึ้นมานะ หรือเกิดติดคุกขึ้นมาเนี่ย ทนายพวกนี้เขาไม่ได้ติดกับคุณนะครับ ผมบอกให้เขาไม่ได้ติดกับคุณ อ่าแล้วก็คุณก็รับไปเต็มๆนะครับกับสิ่งที่คุณทำแล้วก็ทะแนะ ก็จะลอยลำไปครับ คุณติดคุกเขาก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรนี่ครับ นะครับ อ่าและคราวนี้ครับ ผมก็จะพูดต่อครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขพิเศษที่ผมจะทำข้อตกลงกับเขาก็คือ ทะแนะ นะครับ ถ้าไม่อยากให้ผมดำเนินคดี เกี่ยวกับพรบคอมนะครับซึ่งผมมีหลักฐาน แน่นมาก นะครับพรบคอม หรือหมิ่นประมาท ให้เอาทะแนะนั่นน่ะ คนที่คุณกล่าวอ้างน่ะ มารับผิดแทน มารับผิดชอบ ในสิ่งที่เขากล่าวอ้าง ให้คุณพูด นะครับ หรือถ้าไม่มี คุณก็รับไปเต็มๆนะผมบอกให้ คุณรับไปเต็มๆเลย อืม เพราะผมถือว่า คุณพูดด้วยอารมณ์ของคุณ ด้วยความเป็นจริงที่คุณพูดมา อย่างที่ผมเคยพูด กับทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับว่าผมไม่สามารถห้ามความคิดของทุกคนได้ ทุกคนมีอิสระในการคิดนะครับเป็นสิทธิส่วนบุคคลแต่ก็ไม่สมควรที่จะเอามาพูดให้บุคคลอื่นได้รับรู้หรือพูดให้บุคคลอื่น นะครับบุคคลที่สาม นะครับ ให้ได้รับรู้หรือ อ่าเห็น เห็นพ้องต้องกันว่า สิ่งที่พูดนั้นเป็นเรื่องจริง นะครับ บางเรื่องเป็นเรื่องโกหกแต่คุณเอามาโพสต์ไว้ นะในโลกโซเชียลเนี่ย ผิดครับ ผมฟ้องฟ้องแน่นอนแน่นอนครับ นะครับ แล้วคุณไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตหลั่นล้ายังไงใน อ่าต่างจังหวัดนะตอนนี้นะผมอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่รู้ ว่าคุณพูดจริงหรือพูดพูดโกหก นะครับแต่ผมให้โอกาสถึงแค่ไม่เกินวันที่ยี่สิบแปด นะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆสื่อกลางนะครับนะครับผมที่ผมบันทึกนี้ อ่าและเขาก็ จะมีคดีต่อไปอีกครับ ผมบอกให้ว่า คดีแพ่งหนึ่งนะ คดีแพ่งนี่ฟังดีๆนะครับ ต่อให้คุณติดคุกไปแล้ว คุณก็ยังต้องชดใช้ผม จนกว่าชีวิตคุณจะสิ้นไปนะครับ บอกไว้แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในคุก หรืออยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้ากฎหมายศาลสั่งเมื่อไหร่ คุณต้องชดใช้ผม นะ คดีที่สองครับ หมิ่นประมาท หมิ่นประมาทโดยการขึ้นในสื่อโซเชียลอินเทอร์เน็ตนะครับผม ไปดูได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ผมขอดูหน่อยนะ อ่า จะมี จะมีมาตรานะครับ ไปดูคร่าวๆเลยว่า อ่า มาตราสามสองหกนะครับ นะครับ เป็นประมวลการหมิ่นประมาทนะ นะ ประมวลกฎหมายอาญานะครับผม แล้วก็มาตราสาม อ่า สามสองหก สามสองแปดนะ อ่า ซึ่งคดีพวกนี้เขามีฟ้องร้องกันมาเยอะแล้วนะครับ คดีหมิ่นประมาทเนี่ยมันยอมความกันได้นะ บอกให้ยอมความกันได้ ด้วยข้อตกลงนะครับ ซึ่งมันมีข้อตกลง ซึ่ง อ่า ข้อตกลงเนี่ยผมก็จะ อ่า พูดนะครับผม ผมก็จะพูดใน ในศาลนะครับผม ซึ่ง อย่างที่ผมบอกว่าหมิ่นประมาทเนี่ยยอมความได้ครับ แต่มันจะมีคู่กันครับกับอีกคดีหนึ่ง อันที่สามนะ พรบคอม คุณเอาข้อความที่ไม่เป็นอันเป็นจริง โพสต์ลงในโซเชียลนะครับ อ่า พรบคอมเป็นอาญาแผ่นดินนะครับ ยอมความไม่ได้ครับ นะครับ ยอมความไม่ได้ อ่า คราวนี้ผมก็จะมาพูดต่อครับ จะใกล้จะจบแล้วแหละ นะ ว่า อืม เขาจะ อ่า ทาง ทางอดีตของเพื่อนนะครับ นะครับผม คุณเนี่ย จะหนีไปไหนเนี่ย ยาก บอกให้ กฎหมายแต่ละข้อกฎหมายแต่ละฉบับนะครับ มีอายุความนะครับ มันมีอายุความนะ อย่างพวกอาญาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ต่ำแน่ๆนอนๆอายุความ สิบถึงยี่สิบ ปีนะ คุณหนี สิบถึงยี่สิบ ปี คุณหนีไหวไหมนะ แล้วอย่างที่ผมบอกไง นี่ผมเนี่ย พอดีเห็นข้อความเมื่อเช้านะครับผม ที่ว่าทาทักมาแล้วทางน้องทนายเขาให้ผมดูนะ ก็คือ อ่า เหมือนกับว่าเขายังไม่รู้สึกสำนึกนะครับผม เขาคิดว่าเขาทำถูกอยู่นะครับ คือยังทำถูกข้ออะไรนะ ข้อกำหนดที่ตั้งไว้ก็คืออาทิตย์ละพันอยู่ครับ ซึ่งข้อตกลงนั้นได้ขาดไปแล้วครับ เรียบร้อยนะ บอกตรงนี้เลยนะครับ ได้ขาดไปแล้วครับ แล้วก็เป็นข้อตกลงใหม่ก็คือไม่เกินวันที่ยี่สิบแปดใช้ต้นมาให้หมดเป็นเงินก้อนนะครับ แล้วก็มีข้อตกลงพิเศษ ซึ่งเป็นข้อตกลงที่จะละเว้นการฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับ ซึ่งถ้าไม่ทำตามก็ไปติดคุกซะครับนะครับ ไปติดคุกซะนะครับ แล้วก็เตรียมเงินประกันไว้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าคุณประกันสู้ ผมจะฟ้องอุทธรณ์ต่อครับนะ แล้วอุทธรณ์เนี่ย ผมก็จะแทงคดีที่คุณเคยประกอบอาชีพอะไรไว้ ขึ้นไปด้วย ผมก็อยากรู้เหมือนกัน คุณจะใช้ชีวิตที่สุขสบายเนี่ยได้นานแค่ไหน เมื่อไหร่ที่เข้าไปแล้วเนี่ย เผลอๆเนี่ยกว่าจะได้ออกมา อาจจะชราแล้วก็ได้นะ ชราภาพแล้วนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวฝากไว้แค่นี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเดินทางไปดอนเมืองอีกนะครับผม ซึ่งติดเคสนะครับผม ซึ่งจะน่าจะจบช่วงเย็นนะครับผม ก็ยังไงถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะบันทึกไว้นะครับผม อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์สดนะครับ เป็นการบันทึกข้อมูลนะครับผม เป็นการบันทึกข้อมูลด้วยเสียงนะครับ สามารถติดตามผมได้ทาง เฟซบุ๊ก นะครับผม กดติดตามได้แล้วก็ YouTube ช่อง YouTube ซึ่งทำช่องขึ้นมาใหม่นะ เพื่อช่วยเหลือคนที่ไม่รู้กฎหมายและถูกกระทำนะจากบุคคลอื่นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายหรือเรื่องต่างๆนานาก็ตามผมยินดีรับให้คำปรึกษาทุกสายทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ